มันไอ้ตอนนั้นก็
ไม่ ที่ว่าเจ้านั่งไปเข้าฝันนั่น
อ๋อ นี่แกนั่งตรงนั้นเลย เบียนแต่รู้ที่ว่ามีไอ้นั่นของแกอยู่อันตรงนั้น นั่นกล้องว่าไม่ทันได้สังเกตเลยนะ แต่นั่งตรงนั้นเลยแหละ ที่ว่าใบที่ตั้ง
อ๋อ
นั่งตรง
ที่ข้างล่าง
นั่งตรงนั้นเลย ใส่ชุดขาว ใส่มาชุดจีนนั่น
อ๋อ
แต่ก็สวยนี่ อยู่แบบขาว ผมยาว ยาวมันเลย ผมมัน ถึงสวยนะ แต่ฮิต ร่างแต่ฮิต คือสมส่วนนะ อยู่เล็กๆ แต่ถึงสวย ถึงไม่แหลงได้ แต่ว่านั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่แหลงได้ พอสักเดียวมันก็ลิ้นแย่ <laughs> ยาวมาถึงนี่ลิ้นนั่น ลากปูนมาวันนี้เลย แต่ก็ไม่แหลงได้ นั่งตรงนั้นแหละ
เห็นไหม เห็นไหม เอ็นดู
ดูน่ารัก ดูอยู่สวยเลยแหละ อยู่ไป
คนสองคนเลยนะ แต่ว่าที่นั่นนะ แต่ว่าคนเห็นคนชายสองคนกันไหมอะ
คนชายสองคนนั่งตรงนี้แหละ
อ๋อ
นั่นแหละ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ คนหนึ่งยืนตรงนี้แหละ คนหนึ่งนั่งตรงนี้แหละ
อ๋อ
คนหนึ่งยืนท่านี้แหละ
สลามใช่ไหม
โจงกระเบน อีกคนหนึ่งนั่งยองๆ ตรงนี้เลยแหละ
อ๋อ
แต่ว่าไม่แหลงได้เหมือนกันแหละ ไม่แหลงได้ ถึงพออีกทีหนึ่งฝันมันตรงนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นเหมือนทรายริมหาด ริมหาด ถึงใบสนนี้แหละ เดินได้เหมือนงูมันไปดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดูเยียได้หมดเลย
<laughs>
ไปทางเดียว เพียงนั้นไปทางนู้นเหรอ ไปทางทิศออก
แต่แปลกเลย แต่เข้าฝันคนไม่หยุดนะ
ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นเหมือน พอเลยไปทางนู้นที่มันเป็นดิน
ดินทรายดำมันนะ ดินขี้ มันกินขี้เป็ดแต่ก่อนนั่นนะ
มันเป็นดินเละ คือไปเป็นวงเป็นวงวง ไปต้นนี้แหละ ไปดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไปเหมือนงูมัน ไปดุกดิกดุกดิกดุกดิกเต็มหมดนี่
น่าสลามติดมือ
แล้วควันน่ะเข้ามาทางไหน ทางนี้อะ